ปกรณ์ ไปหาหมอไหม
อืม
ไปปะ ตัวร้อนไหมเนี่ยดู
กินยามาเลยง่วง
หืม
กินยาแก้ปวดมาเลยง่วง
โอเคป่ะเนี่ย ฮะ หาหมอไหม หาหมอบ้าง หืม
อืม
เอาดีๆนะ เดี๋ยวไปสหรัฐอเมริกาไม่ได้นะ เป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็นแต่ปวดหัวเฉย นอนน้อย
ฮะ
นอนน้อย
ตัวไม่ร้อนนะ
อืม
ฮะ โอเคนะโอเคจริงนะ โอเคงั้นนอนไปโป้ยเฝ้าพ่อ โป้ยเฝ้าพ่อนะเออ <laughs> เอาอะไรบอกนะถ้าไม่ไหวบอก โอเค ambulance พร้อม นี่แหละ ไปแล้วนะ
อะไร
ให้ดูแลไหมให้นอนเป็นเพื่อนเปล่า ฮะ เดี๋ยวไปขายทุเรียนก่อนสำนีนะ ทุกคน มีเด็กป่วยจ้ามีเด็กป่วยจ้า มีเด็กดื้อเด็กป่วยจ้า
น่ารัก
ไม่ใช่ปุ้ยนะคะ อยู่ข้างในค่ะเธอ ลุกมากินข้าวแล้วก็ นอนค่ะป่วยค่ะ เดี๋ยวไปถามอาการไปถามอาการ โอเคเปล่า ปกรณ์ ไปหาหมอไหม
อืม
ไปปะ
หายไวๆเด้
ตัวร้อนไหมเนี่ยดู
อ
กินยามาเลยง่วง
หืม
กินยาแก้ปวดมาเลยง่วง
โอเคป่ะเนี่ย ฮะ หาหมอไหม หาหมอบ้าง หืม
อืม
เอาดีๆนะ เดี๋ยวไปสหรัฐอเมริกาไม่ได้นะ เป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็นแต่ปวดหัวเฉย นอนน้อย
ฮะ
นอนน้อย
ตัวไม่ร้อนนะ
อืม
ฮะ โอเคนะโอเคจริงนะ โอเคงั้นนอนไปโป้ยเฝ้าพ่อ โป้ยเฝ้าพ่อนะเออ <laughs> เอาอะไรบอกนะถ้าไม่ไหวบอก โอเค ambulance พร้อม นี่แหละไปแล้วนะ
อะไร
ให้ดูแลไหมให้นอนเป็นเพื่อนเปล่า ฮะ เดี๋ยวไปขายทุเรียนก่อนสำนีนะ ทุกคน